เรื่องขอบคุณที่มาส่งเมื่อ 30 ปีก่อน ตอนนั้นแม่แต่งงานตั้งแต่ยังสาว มีลูก 4 คน จิ๊บเป็นลูกคนที่ 4 ของแม่ ด้วยความที่แม่มีลูกเร็ว แกจึงเล่าอยู่บ่อยๆว่า ตอนนั้นต้องปากกัดตีนถีบ เพราะหลังจากแต่งงานก็ได้เข้าไปอยู่ที่กรุงเทพหลายปี ไปทำงานเป็นแม่บ้าน เพราะเรียนมาน้อย ส่วนพ่อตอนนั้นทำงานบริษัท จนกระทั่งวันหนึ่ง บริษัทที่พ่อทำงานต้องลดพนักงาน แล้วพ่อก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกปลด พ่อได้เงินมาก้อนหนึ่ง แต่ก็ไม่พอที่จะทำอะไรได้มากนัก และงานก็หายากมาก พ่อกับแม่จึงตัดสินใจออกจากกรุงเทพแล้วไปอยู่บ้านแม่ที่กาญจนบุรี ตอนนั้นลุงของแม่ก็ได้ฝากงานให้พ่อในหน่วยงานชุมชน เพื่อพ่อจะได้เลิกงานไวหน่อย ส่วนแม่ก็ไปเรียนนวด แล้วก็รับนวดตามบ้าน การเดินทางในสมัยนั้นก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปตามหมู่บ้านต่างๆ บางทีก็มีกลับค่ำบ้าง มีอยู่วันหนึ่งแม่ไปนวดต่างหมู่บ้าน เพราะว่ามีคนเริ่มมานวดเพิ่ม ความที่แม่ก็อยากได้เงินเพิ่มอยู่แล้ว แม่จึงรับนวดต่อ ซึ่งกว่าจะเลิกก็4 ทุ่มแล้ว ในสมัยนั้นที่ต่างจังหวัดมันทั้งมืดทั้งเปลี่ยวและน่ากลัวมาก แต่แม่ก็ใจแข็งขับมอเตอร์ไซค์และบิดให้เร็วกว่าปกติจะได้ถึงบ้านไวขึ้น จนกระทั่งมาถึงโค้งโค้งหนึ่งที่อยู่ระหว่างหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องที่ชอบเกิดอุบัติเหตุ ตรงนั้นไม่มีบ้านเลยทั้งสองข้างทาง มีแต่ดงอ้อย แม่ก็เห็นว่าบนถนนไฟสว่างมาก แต่มันก็จะไม่แปลกเลย ถ้ามันสว่างตลอดทั้งสาย แต่ที่แม่เห็นก็คือ มันสว่างรอบๆตัวแม่ประมาณ 3-4 เมตรเท่านั้น ตัวของแม่เหมือนมีไฟส่องตามมาตลอดเวลา แม่รู้สึกกลัวมาก แต่แกก็อดทน แล้วก็ขับรถต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งขับมาถึงทางเข้าหมู่บ้าน พอมีไฟหมู่บ้าน ไฟที่ส่องตามตัวแม่นั้นก็หายไป แม่จึงเหลือบไปมองที่กระจกหลัง ก็เห็นแต่ความมืด วันต่อมา แม่ก็ไปรับนวดที่หมู่บ้านเดิมอีก จากปกติแม่ขับรถไปตอนกลางวัน แกก็ไม่เคยสังเกตเห็นไฟถนน แต่ครั้งนั้นแม่ก็ตั้งใจสังเกตเลยว่า ตรงโค้งนั้นไม่มีเสาไฟอะไรเลย และเพื่อความมั่นใจ แม่ก็เลยถามลูกค้าที่แม่ไปนวดให้ว่า เขาทำไฟตรงทางโค้งหรือเปล่า ก็ได้รับคำตอบจากชาวบ้านว่าไม่มี แม่เลยมั่นใจว่า ไฟที่ส่องตามแม่เมื่อคืนนั้น ไม่ใช่ไฟถนนแน่ๆ สักพักมีลูกค้าเข้ามาใหม่ ลูกค้าคนนั้นก็คือยายอวบ แม่ดูตกใจมาก แต่แม่ก็ยกมือไหว้สวัสดี จิ๊บเลยสงสัยว่าทำไมแม่ต้องตกใจที่เจอยายอวบขนาดนั้น แม่ดูลังเลนิดหน่อยแต่ก็กลับมาเล่าให้ฟังว่ายายอวบคือแม่ของแฟนเก่า เพราะก่อนที่แม่จะแต่งงาน แม่ก็คบกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อลุงอ่ำก็รักกันแบบวัยรุ่นทั่วไป มีนัดกันไปเดินเล่นไปดูหนังกลางแปลงบ้าง จนวันหนึ่งลุงอ่ำต้องเข้าไปเรียนต่อในเมือง เลยทำให้เจอกันน้อยลง พอห่างกันไป แม่ก็เลยคิดว่า ลุงอ่ำคงปันใจ และมีแฟนใหม่ในเมืองไปแล้ว จนทำให้แม่กับลุงอ่ำทะเลาะกันบ่อย แม่เลยยื่นคำขาดว่า วันลอยกระทงลุงอ่ำจะต้องมาหาแม่ ถ้าลุงอ่ำไม่กลับมาก็แสดงว่าลุงอ่ำไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นแล้ว พอถึงวันลอยกระทง แม่ก็ไปรอลุงอ่ำตามที่นัดกันไว้ แต่ลุงอ่ำกลับไม่มา คืนนั้นแม่โกรธมากเลยตัดสินใจว่าจะเลิกคบกับลุงอ่ำ จนเช้าอีกวันแม่ถึงได้รู้ข่าวว่า เมื่อคืน ลุงอ่ำรถชนตายที่โค้งระหว่างหมู่บ้านตอนที่กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์มาหาแม่ตามนัด เพื่อนๆบอกว่าลุงอ่ำติดงานอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็รีบออกมาเลย คงขับรถเร็วมากจนไปชน10 ล้อตายคาที่ตรงที่โค้งนั้น ตอนนั้นแม่เสียใจมากจนไม่สามารถอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเดิมได้ ยายก็เห็นว่าแม่ดูห่อเหี่ยวลง ยายเลยฝากแม่ไปทำงานเป็นแม่บ้านที่กรุงเทพ จนกระทั่งโตขึ้นแม่ก็ได้มาเจอกับพ่อ จนเวลาผ่านไป บาดแผลในใจ ก็ค่อยๆจางหายไป จนแม่เองก็ลืมเรื่องลุงอ่ำไปแล้ว จิ๊บเลยถามแม่ต่อว่า นี่เป็นเหตุผลที่แม่ไม่ค่อยออกไปงานลอยกระทงอีกหรือเปล่า แต่แม่ก็บอกว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่เป็นเพราะฝังใจกับวันลอยกระทงแล้วเกิดอุบัติเหตุ อันที่จริงแม่ก็ลืมเรื่องของลุงอ่ำไปนานแล้ว แม้ว่าที่ตรงที่ลอยกระทงจะเป็นสถานที่ที่เดียวกับที่แม่เคยนัดลุงอ่ำไว้เพราะในหมู่บ้านก็จัดงานลอยกระทงที่นี่ตลอด แม่แค่รู้สึกผิดเพราะตั้งแต่ลุงอ่ำไปเรียนในเมือง แม่ก็ไม่เคยพูดกับแกดีๆอีกเลย แม่เอาแต่ร้องไห้ด้วยความเสียใจและต่อว่าว่าลุงอ่ำผิดนัด สักพักแม่จึงพูดขอขมาลุงอ่ำตรงนั้นว่า ขอโทษที่งี่เง่าในวันนั้น เลยทำให้ลุงอ่ำต้องรีบมาหาจนต้องจากไปก่อนเวลาอันควร และสุดท้ายแม่ก็ยังบอกว่า แม่รู้ว่าลุงอ่ำยังอยู่ตรงนั้น และรู้ว่าแสงที่ส่องมาตลอดทางเพื่อมาส่งแม่กลับบ้านในตอนนั้นก็คือลุงอ่ำ ตอนนี้แม่สบายดี มีครอบครัวอบอุ่น และขอให้ลุงอ่ำไปสู่สุคติ พอจิ๊บได้ฟังแบบนั้นจิ๊บก็ได้แต่หวังว่า วิญญาณของลุงอ่ำ จะไปสู่สุคติตามที่แม่ของเธออธิษฐาน